กราบสวัสดียามเช้านะครับ นี่เราก็ ได้พาแกะของเราออกมา น่าจะ ชายป่ายูคา ชายป่ายูคาข้างกลางนา ที่เราได้ลงไว้ เมื่อ เสียวันที่แล้ว ไม่มีอะไรมากครับก็ เผยแพร่การเลี้ยง แกะของเรา เหมือนอย่างทุกๆคลิปที่เราได้ลง วันนี้จะพามาดู แกะข้ามน้ำ ล้างเท้า พอดีทางผ่านของเรา น้ำไหล ก็ ให้แกล้างเท้า สักหน่อย เดี๋ยวเราไปพบกับสถานที่เลี้ยงเรา ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่เลี้ยงของเราแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับก็อยากเผยแพร่ การเลี้ยงแกะ ไร่ทุ่งของเรา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ว่าการเลี้ยงแกะ เลี้ยงยากไหม กินยากไหม ดื้อหรือเปล่าก็อย่างที่เราได้ลงหลายคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก็ประมาณนี้ครับ มีบางคน ได้ถาม ครับก็ผมดูหลายๆคลิป ที่ท่านผู้ชมได้ถามกันมา ว่า เลี้ยงแกะ แล้ว เราจะไปขายตรงไหน ขายยังไง ส่วนตัวผู้ ถ้าเราไม่คัดทำไว้ทำพ่อก็เราก็ขายช่างโล ไม่ต้องห่วงครับเรื่องการขาย เออ พ่อค้า รับซื้อถึง หน้าคอก ส่วนตัวเมีย เราก็ขายทำขายเป็นแม่พันธุ์ เราก็ขายเป็นแม่พันธุ์ไป ถ้าเขาแก่มากก็แล้วแต่เราว่าจะเก็บไว้ จนกว่าแกจะมีลูกไม่ไหว จนกว่าแกจะไปจากเราหรือว่าเราจะขายปลดระวาง ก็ มีสองแบบ ให้เลือกกัน ส่วนของเรานั้น น่าจะ ปล่อยจนกว่าแกจะ ไปจากเราดีกว่า ก็ สงสารแก แกอยู่กับเรามานานให้ลูกมาหลายคอกก็ เก็บไว้ ให้แก ไปที่สบายดีกว่า ดีกว่าจะขายปลดระวางช่างโลไป ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเพจฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา นี่แหละอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ